นะครับเพราะฉะนั้นเรามาเตรียมตัวกันละกันว่าในปี 2024 เนี่ยนะครับเราจะเลือกนะครับสินค้า แบบไหนยังไงนะครับ สวัสดีครับผม P'Friend Train Lazada นะครับขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับช่อง P'Friend Train Lazada นะครับผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับและเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ ครับคราวนี้ วันนี้ถ้าเกิดใครเป็นมือใหม่หรือว่าใครเป็นคนที่ขายมาระยะหนึ่งแล้วเนี่ยนะครับยังรู้สึกว่ายังตันผมไกด์เป็นไอเดียให้แล้วกันขายอะไรดีนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปแยกดูว่ามันเหมาะไหมนะครับสินค้าตามกระแสสังคมนะครับสินค้ากระแสในที่นี้คือว่ามีการพูดถึง มีการบอกกล่าวมีความต้องการปัจจุบันทันด่วนในช่วงเวลานั้น นะครับโดยที่ อยู่ๆก็คือ มี เขาเรียกอะไร มีความต้องการทันทีอย่างเช่น ฝุ่นมา เมื่อสัปดาห์ก่อน2สัปดาห์ก่อนโอ้ฝุ่นลงครับฝุ่นลงทั่วประเทศเลยนะครับกรุงเทพสมุทรปราการนี่เยอะสุดผมอยู่สมุทรปราการผมป่วยเลยนะเกิดใครฟังไลฟ์ผมสัปดาห์ที่แล้วอะนะครับ จะเห็นว่าเสียงผมอะจะติดในลำคอคือฝุ่นมาแล้วแบบนอนแค่นอนอยู่กับบ้านอะไม่ได้เปิดเครื่องฟอกอากาศก็ไปแล้วอะจมูกแสบอะไรเงี้ยนะครับเพราะฉะนั้นนี่คือกลุ่มที่เป็นสินค้ากระแสมีความต้องการปัจจุบันทันด่วนนะครับเช่นกลุ่มนี้ฝุ่นมาสิ่งต้องการคืออะไรครับเครื่องฟอกอากาศ แมส ใช่ไหมพวกนี้คืออะไรก็ตามที่เกี่ยวข้องกับระบบทางเดินหายใจที่ช่วยคนอ่ะ อันนี้ขายดีขึ้นมาทีนี้คือกระแส แต่มันก็จะดีแค่ช่วงเวลาหนึ่งนะครับผ่านไประยะหนึ่งเนี่ยก็จะตกลงนะครับนี่คือกระแสนะครับตัวอย่างนะครับอย่างเช่นโควิด -19 ก็ถือว่าเป็นสินค้ากระแสนะครับรัฐบาลประกาศว่าเราจะไม่รับถุงไม่ใช้ให้ไม่ให้ ใช้ถุงนะครับเราจะเริ่มไม่มีการแจกถุงพลาสติกคนก็เริ่มหากระเป๋าผ้าอันนี้ก็ถือเป็นกระแสเหมือนกันนะครับสินค้าสายมูสายบูชาวัตถุมงคลนะครับโอ้ 2-3 ปีก่อนไอ้ไข่นี่เยอะมากนะครับ หรือเป็นกระแสเกี่ยวกับเรื่องของหนังเรื่องของภาพยนตร์นะครับเรื่องของเพลงเรื่องของกีฬา พวกนี้ก็ถือเป็นกระแสหมดนะครับซีรีส์ Squid Game ก็เป็นกระแสนะครับถ้าเกิดว่าในช่วงเวลานั้นมีการพูดถึงการหาต่างๆการหาสินค้าเกี่ยวกับกลุ่มนี้เราก็อยู่ในกลุ่มเราเป็นคนที่ขายสินค้าอยู่ใน category นั้นอยู่แล้วเราก็แค่เอามาขายมันก็ขายได้เลยนี่คือสินค้ากระแสนะครับหรือจะเป็นสินค้ากลุ่มที่เป็นความชอบส่วนตัวคือคนเราแหละมันมีความชอบไม่เหมือนกันแต่ผมก็ไม่ได้แนะนำแบบเลยนะว่าเฮ้ยคุณต้องเอาสินค้าที่คุณชอบเท่านั้นมาขายไม่ใช่บางทีไอ้สินค้าที่เราชอบอะเราชอบจริงแต่คนทั่วไปไม่ได้ชอบเหมือนเรา กำลังซื้ออาจจะน้อยหรือคู่แข่งอาจจะเยอะก็ได้นะครับเช่นสินค้าเกี่ยวกับการแต่งรถ ใช่ไหมครับสินค้าเกี่ยวกับการเล่นเกมนะครับโมเดล figure ต่างๆอันนี้คือเป็นสินค้าตามความชอบนะครับสินค้าทำงานอดิเรกนะครับซึ่งอันนี้เนี่ย ถ้าถามผมส่วนตัวเนี่ยมีโอกาสขายได้เรื่อยๆเพราะว่างานอดิเรกทุกคนมีไม่เหมือนกันแล้วก็มีความต้องการนะครับ นะครับมีความต้องการในการซื้อหานะครับผมขออนุญาตเอาตัวผมไว้ข้างบน นะครับอยู่ตลอดเวลา นะครับ การออกกำลังกายนะครับสินค้าเกี่ยวกับการทำบุญสังฆทานสินค้าเกี่ยวกับสัตว์เลี้ยง การทำสวน พวกนี้นะครับสินค้าตามประสบการณ์อันนี้ผมว่าน่าจะเหมาะกับ สิ่งที่เราอยากจะนำมาขายมากที่สุดเพราะว่าอะไรเพราะว่าเราอ่ะเป็นคนที่ ชอบแล้วก็มีประสบไม่อาจจะไม่ได้ชอบแต่มีความรู้ความเข้าใจในกลุ่มสินค้านั้นๆ เราสามารถจะรู้ว่า เราสามารถทำคอนเทนต์อธิบายได้ว่าไอ้เครื่องมือช่างตัวเนี้ยมันดีกว่าตัวก่อนหน้านี้ยังไงรุ่นที่ออกมาใหม่มันแข็งแรงดีกว่ายังไงยี่ห้อนี้ดีกว่ายังไงไปซื้อที่ไหนราคาตลาดอยู่ที่เท่าไหร่ อันนี้คือมันจะเหมาะกับเรา นะครับ ชอบทำเบเกอรี่ชอบทำอาหารขายสินค้ากลุ่ม อุปกรณ์ทำอาหารไหม ใช่ไหมเราก็จะเริ่มมาหาอ๋อร้านอยู่ตรงไหนเอาขายยังไง นะครับที่ไหนนะครับราคาต้นทุนเท่าไหร่บวกกำไรแล้วเหลือเท่าไหร่แบบนี้เราจะมีความเข้าใจมีการทำคอนเทนต์ได้ดีกว่านะครับช่างตัดผม ใครจะรู้ใช่ไหมตอนนี้คนตัดผมอยู่บ้านเยอะบางช่วงนะครับอย่างช่วงโควิดเนี่ยคนตัดผมอยู่บ้านก็หาแบตเตอรี่นะครับหาหวีหาอุปกรณ์ตัดผมไปตัดกันเองอะไรแบบนี้นะครับสินค้าตามประสบการณ์นะครับหรืออีกงานนึงสินค้าตามเทศกาลอย่างช่วงนี้ก็จะเป็นช่วงปีใหม่คริสต์มาส ใช่ไหมครับคนก็จะเริ่มหาของเกี่ยวกับ นะครับตกแต่งแต่งตัว นะครับซื้อของให้กัน ช่วงสงกรานต์อะไรเงี้ยนะครับคือประเทศไทยอ่ะมันเทศกาลเยอะมากนะครับพอหมดปีใหม่ไปใช่ไหมเป็นอะไรครับตรุษจีน ตรุษจีนก็วาเลนไทน์ ได้เสร็จสงกรานต์ นะสงกรานต์เสร็จอะไรกันกลางปีก็ มันจะมีวันอะไรนะวันพ่อวันแม่ใช่ไหมวันอีสเตอร์จะไปตามฝรั่งเขาก็มีนะครับคือมันเยอะมากอ่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ก็เหมาะคือแต่ว่าไอตัวสินค้าตามเทศกาลเนี่ย มันต้องใช้เวลา ในการจัดเตรียมแต่ช่วงระยะเวลาในการขายมันสั้น นะครับถ้าเราขายของกลุ่มตามเทศกาลเนี่ยก็ดี ก็ได้แต่ว่าผมแนะนำว่าเราขายหมวดหมู่ไหนให้ดูว่าไอเทศกาลเนี่ยมันเอามา match กับ category ที่เราขายได้ไหมเอาแบบนี้ดีกว่านะครับต่อมาสินค้าสุขภาพความงามโอ้อันนี้มันขายได้เรื่อยๆอยู่แล้วแต่ว่าปัญหาคือว่าคู่แข่งก็เยอะเราต้องซื้อในปริมาณเยอะๆถ้าเราไม่ใช่เจ้าของแบรนด์ถูกต้องไหม เราต้องซื้อปริมาณเยอะๆเพื่อเอามาลงขาย นะครับให้ได้กำไรนะครับสินค้าตามช่วงอายุ กลุ่มแม่และกลุ่ม แม่และเด็กกลุ่มวัยทำงานคนกำลังแต่งงาน นะครับหรือสินค้าตาม นะครับวัยชราภาพอะไรแบบนี้ นะครับก็จะเป็นสินค้าตามช่วงอายุนะครับเราก็ลองดูว่า นะครับปัจจัยต่างๆเนี่ยเราสามารถที่จะเลือกสินค้าอะไรมาขายได้นะครับสินค้าอุปกรณ์จัดเก็บทั่วไปอันนี้ก็ง่ายเลยขายได้เรื่อยๆนะครับอุปกรณ์จัดเก็บอุปกรณ์ตกแต่งบ้าน นะครับพวกเนี้ยชั้นวางรองเท้าชั้นวางติดผนังอะไรก็ตามที่ช่วยในการให้เราทำงานง่ายขึ้นให้คนใช้ชีวิตง่ายขึ้นเนี่ยนะครับมันก็จะเป็นสิ่งที่มีความต้องการอยู่นะครับอันนี้คือเป็นไกด์ให้แล้วกันสินค้าอาหารทานเล่นช่วงนี้ก็ขายได้เรื่อยๆนะมันจะมีพีคช่วงก่อนหน้านี้นะครับที่เป็นช่วงโควิดอ่ะโอ้จะขายดีมากพวกสินค้าอาหารนะครับของทานเล่นเนี่ยคือจะสั่งออนไลน์กันเยอะมากนะครับมีความน่าสนใจสินค้าโอท็อป อันนี้ก็ดีนะถ้าเกิดว่าใคร อยู่ต่างจังหวัดนะครับหรือว่าอยู่ในกลุ่มที่เขาทำรวมกลุ่มกันทำสินค้าโอท็อปอะชาวบ้านเนี่ยลองเข้าไปดูมันจะมีสินค้าที่น่าสนใจที่ อร่อย ดีนะครับคุณภาพดีแต่ packaging ไม่สวยเข้าไปลองคุยลองถามลองปรับกับกลุ่มนั้นๆนะครับกับกลุ่มชาวบ้านนะครับกลุ่มเกษตรกรแล้วเอาเราลองขอขึ้นมาขายเป็นออนไลน์ดู นะครับโดยที่เราก็ลงทุนต่ำถูกต้องไหมคือขายได้ค่อยไปซื้อแต่ว่าเดี๋ยวจะลงทุนเรื่อง packaging เรื่องการทำคอนเทนต์ต่างๆนะครับคราวนี้มาให้เปรียบเทียบดูละกันสินค้ากระแสกับสินค้าเฉพาะทางสินค้ากระแสเนี่ยยอดขายต่อออเดอร์ นะครับคือ สินค้ากระแสมันขายได้ทันทียอดขายต่อออเดอร์เนี่ยนะครับต่อวันเนี่ยมันจะเยอะกว่า นะครับหมายความว่าขาย100บ้าน1,000บ้านเนี่ยง่าย ลูกค้าหาเจอง่าย ลง Lazada ปุ๊บไม่ต้องทำอะไรเลย นะครับขายได้ทันที ผมเคยเอาแมสนะครับช่วงโควิดอ่ะช่วงฝุ่นเข้ามาใหม่ๆ ช่วง 3-4 ปีที่แล้วอ่ะ ของขาดตลาดแต่ผมก็ไปจองของโดยที่ ไปจองกับร้านที่รู้จักกัน แล้วผมก็ขอภาพคือผมยังไม่มีของติดมือเลยนะขอภาพขอละเอียดเข้าไปนะครับ แล้วก็เอาไปลงขาย Lazada ผมลงขายตอน 3 ทุ่ม นะครับ 3 ทุ่ม 2 นาทีเริ่มสตาร์ทชิ้นแรกคืนนั้นขายได้200ออเดอร์แต่อันนี้เมื่อประมาณ4ปีที่แล้วนะช่วงที่ฝุ่นมาใหม่ๆ 4-5 ปีที่แล้วนะครับอันนี้คือสินค้ากระแสมันขายได้ทันทีนะครับต้องสต็อกของแต่ถ้าเราไม่สต็อกของได้ยิ่งดีถ้าเป็นสินค้ากระแสนะแต่มันยาก นะครับเพราะว่ามันเกิดการตัดราคาถ้าเราอยากขายได้ขายดีก็ต้องสต็อกของหรือว่าได้กำไรเยอะนะครับก็ต้องยอมสต็อกของเพื่อให้ต้นทุนมันถูกลง นะครับกำไรจะไม่สูงส่วนใหญ่นะส่วนใหญ่จะกำไรไม่สูงขายเน้นปริมาณนะครับต่อมาคู่แข่งเยอะตัดราคากันไวมากนะครับ สร้างการจดจำหรือว่าสร้างแบรนด์ร้านยากสำหรับสินค้ากระแสนะแต่ถ้าสินค้าเฉพาะทางตามหมวดหมู่ยอดขายนะครับอาจจะไม่ได้เป็นร้อยบ้านพันบ้านอาจจะเหลือแค่ประมาณ 10-20 ต่อวัน นะครับแต่ว่ากำไรอ่ะมันจะเยอะกว่า คู่แข่งมีแต่ไม่มากร้านไหนบริการดี นะครับลูกค้าจะจำแล้วก็ชอบ นะครับแล้วเราจะเจอกลุ่มลูกค้าที่เขาติดแบรนด์ติดร้านจำง่ายและพร้อมจ่ายมากกว่าปัญหาจะน้อย ช่วงแรกลูกค้าจะเข้าถึงน้อยเพราะว่าระบบ Lazada ต้องสร้างการรับรู้เพราะมันไม่ได้เป็นสิ่งที่เกิดการค้นหาบน Lazada มาก่อนนะครับหรือเป็นหลักคือมีการค้นหาบ้างแต่ไม่ได้เยอะเท่าสินค้ากระแสเพราะฉะนั้นต้องรอเวลาและระยะยาวเนี่ยนะครับจะขายได้เรื่อยๆถ้าสินค้ามีคุณภาพจริงๆนะครับ อ่ะต่อมานะครับมาดูสรุปมาดูตรงนี้นิดนึงนะครับถ้าวันนี้คุณจะเลือกสินค้ากระแสมาขาย ผมแนะนำว่าขายดีเมื่อไหร่ให้รีบ หยุดหรือให้รีบหาให้รีบออก อย่าแบบพอขายดีปั๊บเฮ้ยติดใจ ไปสต็อกของมาเพิ่มเยอะกว่าเดิม มีโอกาสติดดอยนะครับติดดอยก็คือของค้างสต็อกขายไม่ออกเนื่องจากว่า นะครับลูกค้า ไม่ได้ชอบ นะครับ ไม่ได้ชอบร้านเราร้านเดียวมาดีไปเจอร้านอื่นที่จะอยู่มาขายถูกกว่าแล้วลูกค้าก็ไม่ได้จำนะครับขายดีนะครับสินค้าตามกระแสนี่ขายดีคู่แข่งเยอะ แต่จะเกิดสงครามราคาอยู่ไม่นานและยอดขายตก ระยะยาวของโอกาสค้างสต็อกโอกาสเจ๊งและต้องหาสินค้าใหม่อันนี้คือสินค้ากระแสนะครับยกตัวอย่าง นะครับผมมองว่าชุดคริสต์มาสเนี่ยเป็นสินค้ากระแสนะ เพราะว่าช่วงนี้ นะครับเป็นช่วงวันคริสต์มาสแต่ตอนนี้ วันนี้เป็นวันคริสต์มาสใช่ปะ โอเควันนี้ยังมีคนหาอยู่แต่เขาก็คงสั่งออนไลน์ไม่ทันแล้วเขาก็หาซื้อตามห้างสรรพสินค้าตามร้านข้างนอก นะครับแต่ถ้าเราขายออนไลน์ผมบอกเลยว่าถ้าจบหลังวันที่21ไปแล้ว21 22ไปแล้วอะ ยอดขายจะตกแล้วฟิว เพราะความต้องการมันไม่มีแล้วนี่คือสินค้ากระแสขายได้อีกทีคือปีหน้ามันจะค้างสต็อกแล้วคุณต้องเก็บไว้ อันนี้คือตัวอย่าง นะครับนี่คือสินค้ากระแสให้ระวังแล้วคู่แข่งก็เยอะแล้วดูราคาดิ89 179 192คือ ราคามันบางมากกำไรก็น่าจะแบบไม่ได้เยอะมากยกเว้นว่าเราเป็นโรงงานเราผลิตเอง นะครับหรือว่าเราเป็นยี่ปั๊วที่สามารถดิวราคากับโรงงานได้เป็นคนกลางที่ดิวราคากับโรงงานได้อ่ะอันนี้ก็โอเคก็พอเหลือกำไร แต่อย่างที่บอกคือมันขายดีแต่มันต้องสต็อกของเยอะเห็นไหมครับแต่ละร้านค้าเนี่ยอย่างร้าน นะครับ Last Pick เนี่ย916นะครับ916รีวิว469รีวิวคือรีวิวเยอะมากอ่ะไอสินค้าตรงกลาง179 บาทอ่ะมั่นใจว่าร้านเดียวกันด้วยเพราะเด็กพรีเซนเตอร์คนเดียวกัน นะครับดีไม่ดีเนี่ยมีภาษาจีนน่าจะเป็นร้านจีนด้วยครับ <laughs> นะครับให้ระวังนะครับ อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตเลื่อนลงมาข้างล่างหนึ่งครั้งนะครับอ่ะผมตัวเล็กลงแล้วกันเนาะ อ่ะต่อมานะครับ กลุ่มสินค้าซื้อซ้ำ สินค้าซื้อซ้ำนะครับอันนี้ก็แนะนำนะถ้าเกิดว่าจะหามาขายก็คือสินค้าซื้อซ้ำเนี่ยข้อดีคือขายได้เรื่อยๆคู่แข่งเนี่ยจะมีมากหรือน้อยแล้วแต่หมวดสินค้าถ้าหมวดแฟชั่นนะครับหรือหมวดสุขภาพความงามคู่แข่งเยอะแน่นอนคุณต้องสร้างแบรนด์ร้าน คุณต้องสต็อกสินค้าอาจจะต้องสต็อกเยอะ แต่เวลาแพ็คสินค้าก็แพ็คเยอะนะกำไรนะครับแล้วแต่สินค้าเลยมีทั้งกำไรเยอะกำไรน้อย นะครับ ระยะยาวต้องสร้างแบรนด์อย่างที่บอกต้องสร้างแบรนด์สินค้าหรือสร้างแบรนด์ร้านของตัวเอง แล้วอาจจะต้องหาสินค้ามาเติมเรื่อยๆนะครับนี่คือสินค้าซื้อซ้ำนะครับยกตัวอย่างให้ดู อันนี้ก็จะเป็นผมพิมพ์หาในยาทำความสะอาดใน Lazada นะครับอันนี้คือสินค้าซื้อซ้ำ ถ้าสินค้ามันติดตลาดแล้วมันดีอ่ะผมแนะนำนะเอามาขายก็ดีเหมือนกันแต่เราขายหมวดไหนอยู่นะครับสินค้าเราเป็นที่เราร้านค้าของเราเป็นร้านค้าหมวดไหนก็พยายามโฟกัสสินค้าในกลุ่มนั้น อันนี้โอเคแต่ว่าก็ดูราคาด้วยนะครับอย่างเนี้ย104 บาท145 บาทอ่ะยังอาจจะพอคุยกันได้แต่พอมาเหลือ29 บาทเนี่ยมัน <laughs> ที่เป็นกลุ่มเนี้ย29 บาทก็เหนื่อยหน่อยคือกำไรมันน้อยอ่ะนะครับต่อชิ้นแล้วแบบโห คู่แข่งก็คือมันกำไรมันบางผมไม่รู้ว่าเหลือเท่าไหร่เดี๋ยวเราพอขายไปขายมานะครับอันนี้คือยกตัวอย่างสินค้าซื้อซ้ำนะครับ ต่อมาถ้าเราขายสินค้าแบรนด์คือถ้าเราเป็นแบรนด์เป็นเจ้าของแบรนด์อันเนี้ยโอเคดีเลยไม่ติดอะไรแต่ถ้าเราอ่ะเป็นคนที่ซื้อมาขายไปหรือต้องไปมองหาสินค้าต่างๆเนี่ย สินค้าแบรนด์ข้อดีคือลูกค้ารู้จักอยู่แล้ว นะครับแบรนด์ในที่นี้ผมอาจจะไม่ได้ เหมาว่าเป็นเฉพาะแบรนด์ดังๆเช่น Nike Adidas Samsung Oppo Vivo พวกนี้คือแบรนด์ที่เป็นแบบระดับ worldwide คือยังไงคนก็รู้จักอยู่แล้วแต่ผม มองนะครับพูดถึงแบรนด์ในประเทศ นะครับแบรนด์ local ของไทยที่ติดตลาดแบบนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับเดี๋ยวลองพาไปดูว่าตัวอย่างที่แบรนด์ต่างๆที่ขายอยู่บน Lazada เนี่ยที่แบรนด์เป็นแบรนด์ไทยมีอะไรบ้างนะครับตัวอย่าง นะครับคู่แข่งมากหรือน้อยแล้วแต่หมวดสินค้าเลยแบรนด์นะครับถ้าเป็นกลุ่มสุขภาพความงามเนี่ยคู่แข่งอาจจะเยอะนิดนึงนะครับการสต็อกสินค้าสต็อกเยอะต้นทุนจะถูกลงนะครับกำไรก็แล้วแต่สินค้าอีกแต่สินค้าแบรนด์อ่ะมันขายได้เรื่อยๆอยู่แล้ว คือถ้าสินค้าแบรนด์ของเราเป็นสินค้าซื้อซ้ำด้วยอันนี้ work ดีเลยนะครับแต่ถ้าไม่ใช่สินค้าซื้อซ้ำก็เหนื่อยหน่อย นะครับระยะยาวมีโอกาสโดนตัดราคาเหมือนกันถ้าเราไม่ได้สร้างตัวเองเป็นแบรนด์ร้าน แล้วก็ต้องหาสินค้าใหม่เรื่อยๆนะครับไปดูอันเนี้ยนะครับแบรนด์นี้ชื่อว่าไออุ่นถ้า ใครที่ ขายอยู่ในหมวดแม่และเด็กหรือใครที่มีลูก นะครับ ใครที่ เลี้ยงเด็กเยอะๆนะครับหรือที่บ้านมีเด็กเนี่ย น่าจะรู้จักแบรนด์นี้ไออุ่นนะครับ เขาผลิตสินค้าของตัวเองออกมาเนี่ยนะครับก็คือ อย่างตัวเนี้ยเป็นหัวปลี นะครับน้ำนมหัวปลี นะครับ ช่วยเรื่องน้ำนมแม่ หัวปลีผงอันนี้คือให้แม่กินนะ ไม่ใช่ลูกกิน แม่กินเพื่อผลิตน้ำนม แบบเนี้ยนะครับแต่ว่าคนก็ขายเยอะเพราะว่าพอเขาเจ้าของแบรนด์เนี่ยเขาทำสินค้าออกมาแล้วเขาก็มีตัวแทนมาขายปัญหาของตัวแทนคือบางทีมันควบคุมราคาไม่ได้ ลองดูดิครับ last pick 118 บาทคือถ้าเกิดมันมีสินค้าตัวเดียวกันอะ แล้วราคามาต่างกัน5 บาทเนี้ย มันก็น่าคิดแล้วเฮ้ยเอาร้านไหนดี เห็นไหม นะครับ 4,221 รีวิวโหร้านนี้ขายดีมากไออุ่นเห็นไหมร้านแรกซ้ายมือ118 บาทถูกกว่าร้านที่2 5 บาทเองนะ แต่มันก็อาจจะมีผลก็ได้เพราะว่าสินค้ามันไม่ได้ต่างมันคือตัวเดียวกัน อันนี้คือให้ระวังนะครับ อันนี้วีคลีนน้ำยาทำความสะอาดลักษณะเดียวกับทางไออุ่นเมื่อสักครู่เลยครับเจ้าของแบรนด์วีคลีนผลิตสินค้าออกมาแล้วกระจายให้ตัวแทนหรือร้านค้าแบรนด์ร้านค้าที่เขามีแบรนด์ของเขาเองอยู่แล้วเป็นแบรนด์ร้านค้าเอาไปขาย นะครับเนี่ยครับแล้วดูนะเจ้าของรู้สึกว่าร้านหลักอ่ะ219 บาทอ่ะขายได้เยอะกว่าร้าน ตัวแทนอีกมันเขาบางทีเขาทำแบรนด์เขาเองด้วยแล้วเป็นร้านหลัก นะครับถามว่าแบบนี้ถ้าเราขายเปิดร้านในกลุ่มของแม่และเด็กกลุ่มของทำความสะอาดบ้านกลุ่มสัตว์เลี้ยงเฮ้ยเราไปติดต่อเขาอะเพื่อเอาของมาขายได้ไหมก็ได้แต่ก็ต้องไปดูว่าต้นทุนเขาให้มาเท่าไหร่ต้องซื้อเท่าไหร่กำไรเหลือเท่าไหร่เวลาเอามาขายเพราะคู่แข่งก็เยอะนะครับถ้าเป็นไม่ได้ก็ ให้ลงทุนน้อยๆอย่าเพิ่งลงทุนแบบเป็นล็อตเยอะๆขายดีค่อยสต็อกเยอะอีกทีหนึ่งนะครับ นี่ครับเคอร์นิก นะครับพอดีผมจะให้โฟกัสตัวเคอร์นิกที่อยู่3นะครับ3รายการนี้นะครับเคอร์นิกในที่นี้เนี่ยอันนี้จะเป็นน้ำยากำจัดสนิมแล้วก็ทางแบรนด์เขาผลิตออกมาเป็นน้ำยาทำความสะอาดเพิ่มขึ้นมาอีกนะครับน้ำยากำจัดสนิมก็คือติดตลาดแล้วนะครับมีขายทั้งออฟไลน์ออนไลน์นะครับซึ่งแบบเนี้ย เราก็ต้องมาสำรวจด้วยว่าเฮ้ย ถ้าใน Lazada Shopee ตัวนี้มันติดตลาดใช่ไหมคนรู้จัก ขายได้เรื่อยๆแล้วร้านที่ขายอ่ะ มีแบบไม่เกิน50 SKU อ่ะหรือเอาง่ายๆมีแค่ประมาณ20 SKU ถ้าเจอนะโอ้โหนี่โคตร work เลยอ่ะคือเพราะว่าอะไร เป็นสินค้าที่ลูกค้ารู้จักอยู่แล้วแก้ปัญหาคนใช้ นะครับแก้ปัญหาให้คนการทำงานช่วยเพิ่มประสิทธิภาพและคู่แข่งน้อยเฮ้ยแบบนี้น่าลองไปติดต่อเขา เอามาซื้อแล้วมาลองลงขายดู ดูนะครับเจลกำจัดสนิมไม่มีสารก่อมะเร็งนะครับราคาเนี่ยเฮ้ยมันก็สวยอยู่นะ228 370อ่ะมันสามารถที่จะแบบ พอเหลือกำไร ต่อชิ้นเนี่ยเหลือกำไร100กว่าบาท150อะไรพวกเนี้ยจาก370จาก228โอเคนะกำไรเหลือประมาณต่อชิ้น100นึงอะนะครับ work ถ้าแบบนี้ต้องไปหาเพราะว่าผมเปิดมาคิดดูนะปกติอะถ้าไปดูอย่าง V Clean หรือไออุ่นเนี่ย คือเปิดมาหน้าแรกอะเป็นของ V Clean หมดเลยแต่พอเปิดมาของเคอร์นิกพิมพ์ปั๊บ มีสินค้าอื่นครับ ซ้ายมือดูนะอันเนี้ยเป็นภาษา รัสเซีย ผมงงมากเลยผมเจอสินค้าภาษารัสเซียแล้วขายได้ด้วยนะนั่นแสดงว่าอะไรนั่นแสดงว่าต่างชาติที่อยู่ในประเทศไทยเขาก็เอาของมาขาย คนของเขาด้วยกันเองใน Lazada โดยใช้ภาษาเขา เวลาลงขายอะครับลองแปลเป็นภาษาต่างประเทศดูเราก็จะเจอลูกค้าที่เป็นชาวต่างชาติ นะครับอ่ะลองดูนะอันนี้เป็นวิธีการเลือกนะครับอันนี้ดูดูเลิฟดูดูเลิฟเนี่ยผลิตสินค้าของตัวเองออกมาด้วยมีทั้งสินค้าซื้อซ้ำสินค้าทั่วไปนะครับเดี๋ยวผมก็จะมีชาร์ตให้ดูมีตัวอย่างให้ดูว่าในร้านของเราควรจะมีสินค้ากลุ่มไหนบ้าง ดูนะครับ ขายสำลีขายทิชชู่เปียกขายผ้าอ้อม ขายแพมเพิร์สสำหรับเด็ก แล้วเขายังเอาของร้านอื่นแบรนด์อื่นมาขายในร้านค้าตัวเองด้วยคือเขาเป็นแบรนด์สินค้าด้วยและเป็นแบรนด์ร้านค้าด้วยแล้วผลิตสินค้าในแบรนด์ตัวเองด้วยออกมาเยอะมากถ้าเกิดใครไปดูพวก งาน Baby and Mom ที่แบบออกบูธออกอะไรอ่ะก็จะเจอดูดูเลิฟ นะครับสร้างตัวจากออนไลน์ครับคือดังจากออนไลน์แล้วก็ผลิตสินค้ามาเรื่อยๆ นะครับแบบเนี้ยอันนี้คือเป็นสินค้าแบรนด์ นะครับแต่ผมก็ไม่รู้ว่าเจ้านี้เขาให้เอาสินค้ามาขายบ้างนะรู้สึกว่าจะไม่ค่อยเห็นจะเขาจะขายเขาเองนะครับก็ใครสนใจก็ลองไปติดต่อดูแล้วกันนะครับต่อมานะครับสินค้ากลุ่มสินค้าใหม่คนไม่รู้จัก นะครับคนไม่รู้จัก ตัวนี้ยอดขายจะต่ำเราต้องสร้างการรับรู้ นะครับถามว่าขายได้ไหมขายได้ข้อดีคือไม่มีคู่แข่ง นะครับซึ่ง ถ้าถามผมว่าผมจะอยู่สินค้ากลุ่มไหนของผมอาจจะไปอยู่ชอบสินค้าแบรนด์กับสินค้าที่คนไม่รู้จัก นะครับเพราะว่ามันจะทำกำไรได้เยอะกว่าแต่มันต้องยอมเข้าใจด้วยนะว่าคุณจะขายได้น้อยแต่กำไรมันจะสูงคุณจะไม่สามารถอวดเพื่อนได้เลยว่ามียอดกล่องเท่านั้นเท่านี้จนกว่าสินค้าคุณจะติดตลาดมีคนเอาไปทำ affiliate มีลูกค้าไปบอกต่อแล้วขายได้เยอะ นะครับยอดขายต่ำคู่แข่งน้อยเราต้องสร้างการรับรู้ครับต้องมีงบประมาณยิง ad โฆษณาจ้างอินฟลูเอนเซอร์ทำโปรโมชั่นเพื่อเพิ่มยอดขาย นะครับเสร็จแล้วถ้าสินค้าดีจริงเขาจะบอกต่อ แต่ถ้าสินค้าไม่ดีลูกค้าจะไม่กลับมาซื้อ ให้ระวังนะครับให้ระวังนะครับอันนี้ยกตัวอย่างนะครับผมเพิ่งไปค้นเจอมา ทิชชู่ส้มยอดฮิตแขวนห้อยได้1แพ็คมี 1,350 ชิ้นโอ้โหโคตรเยอะเลยหนา4ชั้น32 บาท ทิชชู่ส้ม นะครับคราวนี้ข้อดีคือการใช้งานคืออะไรครับ packaging ครับไอทิชชู่ส้มอันนี้เนี่ย <coughs> ขออภัย เป็นแบบแขวน ห้อยแล้วดึงเอา มันง่ายไง แล้วเสร็จแล้วเขาทำขายอย่างงี้ใช่ปะ ขายคู่อะไรรู้ไหมขายคู่ตะขอ นึกออกปะ ขายทิชชู่คู่ตะขอหรืออาจจะแถมก็ได้นะติดในห้องน้ำ แล้วก็แขวนแล้วก็ดึง นะครับติดผนังแขวนแล้วก็ดึง เอาง่ายดิไม่ต้องวางเกะกะบนพื้น แบบนี้ยกตัวอย่างนี่คือสินค้าที่คนรู้จักน้อยต้องสร้างการรับรู้แต่ถ้าเกิดว่าชอบติดแล้วมันดีคนก็ซื้อซ้ำ นะครับอันนี้ตัวอย่างนะตัวอย่างต่อมาสุดท้ายถ้าคุณเจอสินค้ากลุ่มนี้คือสุดยอดสินค้าครับ ถ้าเจอนะคือผมอะไม่สามารถไปบอกไปฟันตรงให้ทุกคนนะว่าเอ้ยขายตัวนั้นตัวนี้สิตัวนี้คือสินค้าขุดทองมันบอกกัน เขาเรียกอะไรอ่ะมันไปเดาใจไปชี้เป้าอ่ะให้ 100% ไม่ได้มันต้องมาเปิดดูแล้วมาไล่ดูว่าอ๋อเป็นสินค้าเนี่ยจะประมาณไหนนะครับ
สวัสดีครับ ผม P'Friend Train Lazada นะครับ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะครับเข้าสู่เพจ Facebook และช่อง YouTube ของผมนะครับ ช่อง P'Friend Train Lazada นะครับ ผมเป็น Lazada Seller Ambassador นะครับ และเป็น Lazstar Certified Trainer ของ Lazada นะครับ ทุกท่านสามารถที่จะสอบถามข้อมูลการขายสินค้าบน Lazada ที่ช่องของผมได้เลยนะครับ